สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Power มือ 2 อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Power 1200 วัตต์นะครับ 1200 วัตต์ สภาพเอี่ยมๆเลยเหมือนมือหนึ่งนะครับ ทั้ง 2 เครื่องตัวนี้ก็มาเป็นวัตต์เท่ากันนะครับ หน้าตาเดียวกันทั้ง 2 เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ กล่อง 2U ลึก 16 นิ้ว สภาพใหม่มากๆนะครับ 2 เครื่องนะครับ มีมา 2 เครื่อง วัตต์เท่ากันนะครับ พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้านหลังก็มีครบหมดนะครับ เป็นแจ็คโฟน มี XLR นะครับ ที่ต่อสายเป็น Speakon ที่ต่อสายลำโพงแบบหมุนนะครับ ฟิวส์ 3 ตัวด้านล่างนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 เครื่องนะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นแฝดเลย แล้วก็ที่เห็นตัวนี้จะมีสีขาวๆ ตัวนี้ไม่มีไม่ใช่นะครับ นี้อยู่ข้างล่างนะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แค่อยู่ด้านบนกับด้านล่าง อันนี้ไม่ได้มีอะไร ที่เหลือมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 2 เครื่อง 1200 วัตต์แบบนี้นะครับ ก็เอาไปขับพวกเบส 15 นิ้วทั่วไปนะครับ ข้างละ 2 ดอกแบบกำลังพอดีพอดีเลยนะครับ ขับพวกดอก 500 วัตต์ 600 วัตต์นะครับ ไม่เกิน 800 วัตต์เนี่ย ดอก 15 นิ้วไม่เกิน 800 วัตต์กำลังพอดีพอดีเลยนะครับ ข้างละ 2 ดอก หรือเอาไปขับเป็นกลางแหลมก็ได้นะ เป็นกลางแหลม 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีเสียงชัดด้วยนะครับ สภาพเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีรูปปิดฝาตอนท้ายนะครับ มีรูปอยู่ท้ายคลิปนะครับ รูปสภาพเครื่อง ก็เอี่ยมๆมือหนึ่งเลยแหละครับ เอี่ยมๆสภาพเหมือนมือหนึ่งเลย โอเค ตัวนี้ก็ราคาอยู่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 รวมส่งนะครับ เครื่องละ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ เป็น 1,200 วัตต์สภาพสวยมากนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ใครสนใจเครื่องนี้นะครับ ก็ทักกันมาที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรี หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2เพจเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต่อกับลำโพงเครื่องนี้ต่อกับลำโพง 18 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็พ่วงกลางแหลมด้วยนะครับ ต่อ2ตัวเครื่องนี้ ส่วนเครื่องนี้ผมต่อเป็น 18 นิ้ว 4 ดอกข้างนอกนะครับ ต่อนิ้วเป็น 18 นิ้วโครงหล่อ 4 ดอกนะครับ ด้านนอกตู้ด้านนอกนี่ ก็มาลองเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะต่อ 18 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็พ่วงกลางแหลมนะครับ แต่ผมต่อเป็น 18 นิ้วโครงหล่อ 4 ดอกอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเติมเสียงกลางด้วยพร้อมกัน 2 เครื่อง ครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ เครื่องใช้งานดีปกติทั้ง2เครื่องนะครับ ใครสนใจเครื่องตัวนี้นะครับ2เครื่องนี้ก็ทักกันมาเลยที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับหรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ เครื่องละ 6,500 บาทนะครับตัวนี้เครื่องละ 6,500 บาท กล่องรุ่นนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นหน้าขาวไม่แน่ใจว่ายังมีของมือหนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับกล่องรุ่นนี้ ถ้าเป็นพวกหน้าขาวคล้ายๆแบบนี้ก็ราคาแตะๆเกือบหมื่นแล้วนะครับถ้าเป็น 1,200 วัตต์ปัจจุบันนะ โอเค ก็ใครสนใจก็ทักกันมาครับ